กัดเพียงคำเดียว เจ้าก็จะได้สิ่งที่เจ้าปรารถนาสโนไวท์
หนูไม่กินแอปเปิลนะคะ
อืมกูว่าแล้ว ฉีกบทกูอีกแล้ว กินเข้าไปมิ้ว มันจะได้จบจบ
ใครจะไปกินของคนแปลกหน้า มันไม่ make sense ปะ
มันไม่ make sense ตั้งแต่มึงคุยกับสัตว์แล้วค่ะ มีเพื่อนเป็นนกแล้วค่ะ เอาอะไรมา make sense หึมันก็แค่ยาพิษเอง กินไปเหอะ ถ้าไม่กินนิทานมันก็ไม่จบนะเว้ยสโนไวท์เอ้า กินไป
เนื้อเรื่องมันเก่าละ สโนไวท์สองพันยี่สิบห้า เขากินนี่ เกี๊ยวโคตรกรอบกันแล้วจ้ะ ไม่กินหรอกแอปเปิลอะเอา
เออ ไม่อยากทำอะไรก็ทำเลย อืม
ไม่ต้องกินแอปเปิลอาบยาพิษให้ตุย เดี๋ยวเนี่ยเขาเปลี่ยนมากินเกี๊ยวข้าวเกรียบไส้กรอกถังๆกันแล้วจ้ะ แถมมีให้เลือกตั้งหลายรสชาติ เฮ้ย จะไปไหน เอาเกี๊ยวมาคืนก่อน นี่จะไปไหน เอาเกี๊ยวมาคืนก่อน
ไม่คืนเว้ย โคตรไม่ยุติธรรมเลย มึงดูกูดิ แต่งตัวเป็นแม่มดทั้งที นึกว่าจะได้เป็นกันกาดอดกูเป็นแม่มดตอนแก่ซะ เป็นอีผินอย่างนี้ เป็นเอียอุ๊ยเอียอุ๊ยอุ๊ย
โอ๊ยพูดจะได้แหละ เอาเกี๊ยวขึ้นมา
ไม่อย่าเอาไม้อย่าเอาไม้ตีปากเลย
งั้นก็ไปซื้อเองสิไปซื้อเองเลย เอามา
ไม่ไม่กูจะไปฟ้องบอสแล้ว